ตอนที่ 1744 วังน้ำวนสีขาวบริสุทธิ์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาโดยรอบนั้น ก็ถึงกับทำให้พื้นที่โดยรอบราวกับโปร่งแสง ถึงขั้นทำให้ตาเฒ่าทั้งเก้าที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริงของเผ่าวิญญาณภูตได้แต่สั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้ นั่น โชคชะตาอย่างนั้นหรือ ใช่กลิ่นอายของมันนั้น แต่ทำไม สายตาของอีกฝ่ายก็พลันแสดงท่าทีเหลือเชื่อ เป็นไปได้ยังไง เขาสามารถทำสิ่งนี้ได้อย่างนั้นหรือ ในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มีโชคชะตาอยู่จริงๆ คนที่ดวงไม่ดีอาจจะถูกฟ้าผ่าตายในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว แต่สำหรับคนที่ดวงดีอาจจะพบเจอสมบัติล้ำค่า เพียงแค่เดินไปเดินมา แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งต่างๆที่เรียกว่าโชคชะตานั้นราวกับเป็นภาพมายาที่ไม่สามารถมองเห็นหรือจับต้องได้ แต่ตอนนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าของพวกเขา มันเป็นราวกับกระแสน้ำวนสีขาวบริสุทธิ์ที่โปร่งใส ซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แถมยังทำให้สัมผัสได้ถึงพลังแห่งโชคชะตา ซึ่งทำให้ตาเฒ่าทั้งเก้าได้แต่รู้สึกตกตะลึง เพราะแม้แต่จิตจิงหลิงก็ยังอดที่จะรู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นไม่ได้ เพราะในตาขวาของหลินเทียนนั้นสามารถเรียกพลังแห่งโชคชะตาออกมาได้ และในเวลาเดียวกันนั้นเอง หลินเทียนก็ได้คำรามออกมาราวกับสัตว์ร้าย พร้อมกับเลือดในดวงตาขวาของเขาที่ไหลรินออกมาราวกับเป็นกระแสน้ำแห่งโชคชะตาที่ไหลผ่าน ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้หวยคงได้แต่ตัวสั่นสะท้านในทันที เพราะด้วยระดับการบ่มเพาะในปัจจุบันของอีกฝ่าย เขาสามารถสัมผัสได้โดยสัญชาตญาณเลยว่า นี่คือพลังแห่งโชคชะตา ซึ่งมันก็ส่งผลให้อีกฝ่ายได้แต่ก้าวถอยออกไปด้านข้าง ด้วยท่าทีที่สั่นสะท้าน เพราะถึงอย่างไรก็ตาม พลังของวังวนแห่งโชคชะตานี้ มันก็น่าสะพรึงกลัวเกินไป ราวกับเป็นหลุมลึกที่พร้อมจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง ฟุบ และในตอนนี้เอง ขณะที่วังน้ำวนแห่งโชคชะตาได้สาดกระเซ็นออกมาทางอีกฝ่าย ก็ถึงขั้นทำให้ร่างครึ่งล่างของอีกฝ่าย ถูกบดขยี้ด้วยวังน้ำวนนี้จนแหลกละเอียด บ้าเอ๋ย อีกฝ่ายได้แต่คำรามออกมาด้วยความรู้สึกตกตะลึงและโกรธแค้น ในขณะที่อีกฝ่ายได้สังเวยอาวุธออกมา ซึ่งปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัว นั่นคืออาวุธระดับเทพแท้จริงขั้นสูงสุด และด้วยการปรากฏขึ้นของสมบัติระดับนี้ พร้อมกับอักขระต่างๆที่สลักอยู่บนตัวอาวุธ ก็ได้ปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัวออกมา ก่อนจะผลักร่างอีกครึ่งร่างของเขา ให้หลุดพ้นออกมาจากวังน้ำวนแห่งโชคชะตานั้น ร่างครึ่งหนึ่งของอีกฝ่ายพลันเต็มไปด้วยเลือด พร้อมกับอาการหอบหายใจ และพยายามดิ้นรนเพื่อจะให้ร่างกายของตนกลับคืนสู่สภาวะปกติอีกครั้ง พร้อมกับจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยท่าทีที่โกรธแค้น เจ้า ตัวตนระดับราชานิรันดร์แต่กลับอัญเชิญพลังแห่งโชคชะตาในตำนานออกมา แถมยังแปรเปลี่ยนมันให้จับต้องได้ด้วยดวงตาข้างขวาของเขา นั่นจึงส่งผลให้หัวใจของอีกฝ่ายได้แต่สั่นสะท้าน ในตอนนี้เขาเกือบจะถูกวังน้ำวนแห่งโชคชะตานั้นกลืนกินเข้าไปแล้วจริงๆ หลินเทียนยังคงยืนอยู่บนแท่นบูชา พร้อมกับเส้นผมสีดำที่กำลังปลิวไสวอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัว จนแทบจะกลายเป็นบ้า พร้อมกับรูม่านตาข้างซ้าย ที่ค่อยๆปรากฏเงาดวงจันทร์สีดำขึ้นอีก9ดวง ก่อนที่มันจะค่อยๆเชื่อมโยงเป็นวงกลม เข้ากับดวงจันทร์สีดำในดวงตาข้างขวาราวกับเป็นแผนที่ดวงดาวที่ดูแปลกตา และในชั่วพริบตากลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างของเขา ก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น ถึงขั้นทำให้ท้องฟ้าทั้งผืนในสถานที่แห่งนี้ต้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับดวงตาและกลิ่นอายของเขาในตอนนี้ ก็ทำให้หวยคงอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านอย่างรุนแรง พร้อมกับก้าวถอยหลังออกไป ซึ่งทำให้เขารู้สึกราวกับว่าถูกบีบคอด้วยฝ่ามือใหญ่ที่มองไม่เห็น เจ้า น้ำเสียงของอีกฝ่ายได้แต่สั่นสะท้านอย่างรุนแรง และสัมผัสได้ถึงความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวอย่างไม่มีเหตุผล หลินเทียนได้ยืนอยู่ณแท่นบูชา พร้อมกับเส้นผมสีดำที่ปลิวไสว ขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและกระหายเลือด ก่อนที่เขาจะหายตัวไปจากที่แห่งนั้น และปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของหวยคงในวินาทีต่อมา เสียงคำรามราวกับสัตว์ร้าย ก่อนที่เขาจะประสานหมัดเข้าหากัน เกิดเป็นภาพเงากำปั้นปรากฏขึ้นทั่วท้องฟ้า บุ้มบุ้มบุ้ม ทันใดนั้นเอง เลือดได้สาดกระเซ็นไปทั่วพื้นที่ พร้อมกับหมัดที่รวดเร็วได้ถูกชกออกไป ทำให้หวยคงที่ไม่สามารถตอบโต้ได้ โดนโจมตีเข้าครั้งแล้วครั้งเล่าราวกับอีกฝ่ายเป็นเพียงแค่กระสอบทราย ซึ่งส่งผลให้ร่างกายระดับเทพแท้จริง พลันตกอยู่ในสภาพสะบักสะบอม บ้าเอ๋ย หวยคงได้แต่ร้องคำรามออกมาด้วยความรู้สึกตกตะลึง พร้อมกับปลดปล่อยหมัดที่เต็มไปด้วยพลังระดับเทพแท้จริงสวนกลับไป ก่อนที่หลินเทียนจะยกมือขึ้น และคว้ากำปั้นของอีกฝ่ายเอาไว้ พร้อมกับดึงกระชากออกมาอย่างรุนแรง แล้วเปิดขยี้มันด้วยมือของเขา พร้อมกับเลือดที่กระเซ็นเปื้อนร่างกายของเขาเล็กน้อย ซึ่งดูราวกับว่าเขาในตอนนี้ได้สูญเสียตัวตนไปแล้ว และสัมผัสได้ถึงความต้องการอย่างแท้จริงของเขา ที่ต้องการจะสังหารคนตรงหน้าอย่างแท้จริง เขาได้ทำการโจมตีออกไปอย่างโหดร้ายและป่าเถื่อนราวกับสัตว์ร้ายกระหายเลือด ก่อนที่เขาจะฉีกร่างของหวยคงออกครั้งแล้วครั้งเล่า พร้อมกับคว้านอวัยวะภายในออกมา พร้อมกับทุบทำลายจนแหลกละเอียดราวกับหาฝนที่สาดกระเซ็นออกไปโดยรอบณนี่ในสถานที่ไกลออกไป แต่เท่าทั้งเก้าของเผ่าวิญญาณภูต ได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้ หลังจากที่พวกเขาเห็นการกระทำดังกล่าว พวกเขาล้วนแต่เป็นตัวตนระดับเทพแท้จริง และมันก็เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะถูกบดขยี้ระหว่างการต่อสู้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่อย่างใด แต่ในเวลานี้เมื่อเห็นการกระทำของหลินเทียน ซึ่งฉีกร่างคว้านอวัยวะของอีกฝ่ายราวกับเป็นสัตว์ร้ายที่ถูกปลุกให้ตื่นจากการจำศีล มันจึงทำให้พวกเขาอดที่จะรู้สึกเสียวสันหลัง พร้อมกับหัวใจสั่นไหวอย่างไม่สามารถควบคุมได้ หวยคงได้แต่เปล่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างโหยหวน พร้อมกับก่อกายหยาบของตนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ฝ่ายเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและโกรธแค้นต่อหลินเทียน ก่อนจะทำการโจมตีเข้าใส่หลินเทียน ด้วยอาวุธระดับเทพแท้จริงขั้นปลาย ไปตายซะ อาวุธระดับเทพแท้จริงขั้นปลายนั้น มันทรงพลังอย่างยิ่ง เมื่อถูกปลดปล่อยออกไป ก็ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบ ถึงกับพังทลายลงในทันที หลินเทียนได้ยกมือขึ้น ในขณะที่ดวงจันทร์สีดำในดวงตาของเขาได้หมุนวนเข้าหากัน ก่อนที่เลือดจะหลั่งทะลักออกมาจากดวงตาของเขาไม่หยุด บุ้ม วังน้ำวนสีขาวบริสุทธิ์ได้ไหลออกไปตามการจ้องมองของเขา พร้อมกับคลื่นที่สาดกระเซ็นไปทั่ว ในขณะที่เขาได้แต่แสดงท่าทีเยาะเย้ยออกมา ก่อนที่อาวุธระดับเทพแท้จริงขั้นปลายจะถูกบดขยี้จนแหลกเป็นเสี่ยงๆนั่นจึงทำให้หวยคงอดที่จะตัวสั่นสะท้านอีกครั้งไม่ได้ เพราะนี่มันคืออาวุธระดับเทพแท้จริงขั้นปลายของเขา และเมื่อประสานรวมเข้ากับฐานการบ่มเพาะในปัจจุบันของเขา แต่มันกลับถูกหลินเทียนบดขยี้ได้อย่างง่ายดาย นะนี่อะไรกัน อีกฝ่ายได้แต่ตัวสั่นสะท้าน ในขณะที่หลินเทียนสามารถรวบรวมพลังแห่งโชคชะตาออกมาต่อสู้กับเขาได้อย่างไม่มีสิ้นสุด หลินเทียนได้แต่ร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธแค้น พร้อมกับเส้นผมสีดำที่สยายออกไปอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่เลือดในดวงตาของเขาได้หลั่งทะลักออกมา พร้อมกับจ้องมองออกไปทางหวยคง ทันใดนั้น มิติโดยรอบก็ได้สั่นไหว พร้อมกับสายน้ำแห่งโชคชะตาที่ทอดยาวออกไปสายหนึ่ง ซึ่งมันดูจะแข็งแกร่งกว่าสายน้ำแห่งโชคชะตาก่อนหน้านี้มาก ซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัว และพร้อมที่จะบดขยี้ทุกสรรพสิ่งโดยรอบ หวยคงได้แต่ตัวสั่นสะท้าน พร้อมกับร้องคำรามออกมาเสียงดัง ขณะที่รวบรวมพลังของตนทั้งหมด เพื่อโจมตีไปยังสายน้ำแห่งโชคชะตาที่กำลังกดทับลงมา แต่มันกลับถูกกลืนกินและลบหายไปในทันที และทันใดนั้น สายน้ำแห่งโชคชะตาที่ทอดยาวออกไป ก็ได้บดขยี้ทำลายทุกสรรพสิ่งที่มันพุ่งผ่าน ก่อนจะเปลี่ยนร่างของอีกฝ่ายให้กลายเป็นหมอกสีเลือดที่สาดกระเซ็นออกไป เหลือเพียงแค่ร่างวิญญาณเท่านั้นที่สามารถหลบหนีออกไปได้อย่างยากลำบาก ก่อนที่อีกฝ่ายจะหลอมรวมกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งในดวงตาของหลินเทียนในตอนนี้ เต็มไปด้วยเลือดที่ไหลออกมาเป็นสาย พร้อมกับแก้มและใบหน้าของเขาที่ถูกย้อมด้วยสีแดง ที่ทำการจ้องมองออกไปทางหวยคง ซึ่งราวกับเป็นปีศาจร้ายยังไงอย่างนั้น ก่อนจะก้าวเข้าหาอีกฝ่ายทีละก้าวทีละก้าว ซึ่งทุกย่างก้าวของเขานั้นถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบสั่นไหว พร้อมกับพลังแห่งโชคชะตาที่เข้าห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้ด้วยตัวของมันเอง ในขณะที่หวยคงได้แต่ตัวสั่นสะท้าน ขณะที่อีกฝ่ายได้แต่จ้องมองไปยังก้าวย่างของหลินเทียน พร้อมกับสายธารแห่งโชคชะตาที่โอบล้อมร่างกายของอีกฝ่ายเอาไว้ ซึ่งทำให้เขาอดที่จะก้าวถอยหลังกลับไป พร้อมกับความหวาดกลัวที่ปรากฏขึ้นในแววตาไม่ได้ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ พลังแห่งโชคชะตานั้น มันแข็งแกร่งเกินไป จนเขาไม่สามารถต้านทานได้ ซึ่งมันทำให้อีกฝ่ายสามารถสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามอย่างชัดเจน หลินเทียนยังคงก้าวเดินออกไปตรงหน้า ราวกับเขาไม่ได้ยินเสียงใดๆของหวยคง พร้อมกับสีหน้าที่เต็มไปด้วยจิตสังหารและความดุร้าย ขณะที่มิติโดยรอบได้แหลกเป็นชิ้นๆในทุกก้าวย่างของเขา นั่นจึงทำให้หวยคงได้แต่ตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ก่อนจะกัดฟันแน่น แล้วกลายเป็นเส้นแสงพุ่งไปยังพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าวิญญาณภูตอย่างรวดเร็ว